ครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
ว่าไงครับ
ครับ คุณคุณพ่อเซียนเมืองระยองเนาะครับเนาะ
อ๋อครับ
ครับผม
ย่ำนะเพิ่นแจกฟรีแต่ว่าค่าส่งออกเองครับ
โอ้ยอั่นสวัสดีหาเบอร์พ่อ
หกสิบเจ็ดสิบบาท
เจอ เนาะเมื่อนั่นบ่ได้เมมเบอร์ไว้แหม
ครับผม
เป็นยังไงพ่อแนวทางของเฮางวดนี้ครับ
ได้ครับคุณยายครับ
แนวทางของกับ
ไอ้ที่ส่งที่อยู่ให้เลย
นี่ให้อยู่แล้วแนวทางสุดพ้นนี้ เอากันมาแล้วก็เอาทั้งบนทั้งล่างก่อนเนาะ
เอาทั้งบนทั้งล่าง
เดี๋ยวเดี๋ยว
อันพ่อ สำหรับเอ่อ
ฮะ
คุณยายนั่นบ่นี่คุณ
ฮัลโหลครับ
ยายเล่นไลน์บ่
ฮัลโหล
ครับผมฟังอยู่ครับฟังอยู่
อ๋อ พ่อเลขของพ่อนี่เป็นเลขสูตรคำนวณเนาะครับเนาะ
ครับครับครับเลขสูตรคำนวณแต่ของของมันมันเข้ามาแล้วสามงวดซ้อนแล้ว
สามงวดซ้อนเลยบ่พ่อ
ครับผม
เขา บนหรือล่างพ่องวดเมื่อกี้นี่
เดี๋ยวผมจดที่
ไอ้ เข้าบน
สิบเจ็ดบอกครับ
ส่วนเลขล่างอ่าส่วนเลขล่างมัน เลขล่างมันหลุด
ครับผม
เลขล่างชุดชุดก้อนเลขล่างเลขล่างมันหลุด
ครับผม
แต่ว่าลักลักหน่วยเลขล่างเนี่ยมันเขา ลักสิบมันบ่เขา
ครับผม
แต่ว่า เลขล่างงวดก้อนก็ซื้อลอตเตอรี่เจ้าระยองซื้อลอตเตอรี่ไว้ ร้อยห้า ใบ
ครับผม
แต่ แต่ว่ามันไปออก มันไปออกรางวัลที่ห้า
โอ้ อ๋อแสดงว่าคุณพ่อถูกรางวัลที่ห้าต่อสัน
ก็เลยได้อยู่ นะ เออมันถือรางวัลที่ห้า ทั้งถือแล้วมันถือบนพร้อม
ครับผม
เลขบนนั่นมันเข่าหนึ่งเกตแต่ว่าเลขสามตัวมันบ่เข่า
ครับ
ครับนามสกุลยังก่อน
แต่ว่างวดนี้มั่นใจ ทั้งบนทั้งล่างแหละงวดนี้
งวดนี้เอาทั้งบนทั้งล่างเลยบ่พ่อมั่นใจคักบ่งวดนี้
ครับ เออให้เลยให้ไปเลยเสียนะย่อง้บ่เคย
โอ
โกหกผู้ใด
ครับผม
เอาเตรียม
ครับสะกด
ครับเอาคุณพ่อว่ามาเลยครับแนวทางบนตัวเด่นตัวไหนพ่อ
แนวทางบนให้
ได้แล้ว
ให้เลี้ยงสองเด้องวดนี่
วิ่งสองเนาะ
เออให้วิ่งสอง
มีต่อร่องบ่ครับ
บ่บ่มีตัวร่อง
นั่นนั่นนามสกุลยังก่อนมีสีบ่
ครับพ่อ
ให้เอาหลักสิบ
ครับ
รอสลา
หลักสิบนั่นมีสี่กับแปดเด้อ
พ่อมาสลีเนาะ
หลักสิบมีสี่กับแปด
ครับ
ครับผม
มีสี
หลักหน่วยมี
สมคิดมีสีบ่
ศูนย์กับเจ็ด
หาบ้านนี้บ้านเลขที่เท่าไหร่
ได้ยัง
ศูนย์กับเจ็ดบอกว่า
ครับ
ครับผม
ห้าสามหนึ่ง
ไอ้ส่วนหลักร้อยส่วนหลักร้อยมีสองกับแปดเด้อ
หลักร้อยสองกับแปดเนาะ
ครับผม
บ้านดวงกมลบ่
แต่ว่า ที่จับ เอาจับให้ สองตัวก่อน
ครับผม
สี่ศูนย์
จับคู่เนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับผมหมู่บ้านดวงกมลครับ
เอา สี่ศูนย์พ่อ
ครับแปดศูนย์
แปดศูนย์
เทพหยัง
สี่เจ็ด
สี่เจ็ด
เทพกษัตริย์บ่เทพเทพกษัตริย์
แปดเจ็ด
แปดเจ็ด
เทพกษัตริย์
สุดสามตัวตรงสองสี่ศูนย์
สามตัว
ตำบลตำบลหยังครับ
สองสี่ศูนย์
สอง แปดศูนย์
สองแปดศูนย์
สองสี่เจ็ด
สองสี่เจ็ด มีจะมีจักหางพ่อสามตัวนี่
ภูเก็ต
มีสำคัญนั่นแหละ
อ๋อสี่หางซ้ำกันเนาะสองสี่เจ็ดนะพ่อเนาะ
ครับ
ครับผม
ยังว่าเด้อ
มันเป็นฮอดฮอดใช้ละเมื่อกี้นี่
ฮอดสองสี่เจ็ดแล้วพ่อ
ฮอดสองสี่เจ็ดเห็นบ่
ครับ
มันเหลือหางเดียวมันเหลือ มันเหลือสองแปดเจ็ด
สองแปดเจ็ดครับผม
ส่วนส่วนเลขแปดส่วนเลขแปดลักร้อยเสียระย่องบ่จับให้เด้อ
ครับ เป็นจังไดพ่อคือบ่
เพราะอย่างเมื่อกี้
จับหลักแปดมันบ่เด่นบ่
ฮะ มันเนี่ยทุกหลักเนี่ยมัน มันมัน มันมีที่มาที่ไปคือคือเลขสองอ่ะ
อ๋อ ครับ
เลขเลขวิ่งเนี่ยมันมันมันไปส้นเลขเลขเลขหลักร้อยเลขสองมันไปส้นก็เลยบ่จับแปดใจ
ครับ
แต่ก็ส่วน เอฟ ซี ผู้ใดบ่มักเลขสองก็ เอาแปดใส่ก็ได้แต่ว่าส่วนเสี้ยนย่องคัดเรียบร้อยแล้ว
ครับผม พ่อก็คือฟันสองไอ้คัดมาตัวคือตัวสองนี่แหละเนาะเด่นน่ะเนาะ
ครับ ย้ำบอกว่าหลักสิบเป็นหลักสิบหลักหน่วยเป็นหลักหน่วยเด้อเลขสี่หางเลขสองโตนั่นน่ะ
โอ้ หลักนี่คือคงที่บ่พ่อบ่บ่สลับเป็นบ่แสดงว่าบ่ต้องกลับตัวสั่นนี่
ถูกต้องเลขเสี้ยนย่องมีแค่สี่หางออกได้แค่คู่เดียว
ครับ
ตำบลหยังครับ
ย้ำบอกว่า เลขสองอยู่หลักร้อย
ครับสองอยู่หลักร้อยนะพ่อ
ครับบอกง่ายๆ ไอ้เลขสูตรตั้งเดินของมันนั่น หลักหมื่นบวกหลักพันมันออกสุวร
ครับ
ส่วนเศรษฐีสิเอาไปวิ่งน่ะคือให้วิ่งเลขสอง
ครับผม อื
เอา
ม
เอามาเลขล่างมาเนี่ย
ครับผม
เลขล่างเสียนย่องคัด เรียบร้อยแล้ว หลักสิบ ล่างหกเก้างวดเนี่ย
อ่าล่างนี่อ่าเด่นวิ่งตัวไหนพ่อ
วิ่งหก
ล่างวิ่งหกเนาะ
วิ่งห
ครับ
กรองศูนย์
รองศูนย์ ครับผม
หลักสิบเป็นหก
ศูนย์แปดห้าครับ
ครับ
หลักหน่วย ศูนย์กับเก้า
เก้าแปด
จดเรียบร้อยแล้วบอก
ครับผม
จับคู่จับคู่มันสิมีหกศูนย์ หกเก้า
หกศูนย์หกเก้าครับพ่อ
ครับส่วนเอสเอสจีนั่นคำว่ากลับก็กลับแต่ว่า สูตรมันมานั่นมันมีเลขแค่สองหางแค่นี้แหละ
ครับผม
อืม
อ๋ออ๋อ บอกหมายเลขบัญชีเพิ่น
มีสองหางแค่นี้นะพ่อเนาะแต่ว่า เอฟ ซี อยากกลับกับกลับโหลดตีในส่วนเลขล่างนะพ่อ
ครับ ส่วนส่วนเลขบนน่ะ บ่ต้องไปกลับ
บนไม่ต้องกลับ
ศูนย์สี่
ล่างนี่กลับด้วยแล้วแต่
เพราะ
เอฟ ซี นะพ่อเนาะ
ครับผม
เจ็ดเก้าศูนย์
อืม โอ้วันนี้พ่อมั่นใจทั้งบนทั้งล่างเลยที่พ่อ
เอากับมืออื่นก็เลขว่าเพราะว่าแม่นวะ
<laughs> มือนกับหูอะไรตี
เออ เจ้าตรงไหนทุกซ่องเขาเจ้ามาเอาเพิ่นทุกคนแล้วเนาะ
ครับผม
กับ ธนาคาร
เออ คุณพ่อไอ ช่วงนี้เป็นยังไงครับคุณพ่อหลังคุณพ่อปล่อยแนวทางออกมาแล้วฝันดีป่ะพ่อ
มัน บ่มีเวลาฝันหรอกเพราะว่ามันเหตุงาน
อ๋อ ยุ่งงานตี
ครับแต่ว่ามั่นใจมั่นใจว่า เพราะว่า คุณพ่อนี่คนเกิดวันจันทร์
โอ้วันวันเดียวกันครับผมเลยตัวนี้วันจันทร์
อ่าคนวันจันทร์น่ะ สีมีโซ่งวดเนี่ย
เอาบาทนี้ผมก็ดีใจแถวบาทนี้ลุกขึ้นนั่งก็นะ
บ่ได้เว้าเรียนเด้อ
คนวันจันทร์จะมีโชคมันบ่พ่อ
เออมันมีอยู่ วันจันทร์วันอังคาร อ่า วันอาทิตย์
ครับ
เออแล้วก็ วัน พฤหัส
จันทร์ อังคาร อาทิตย์ พฤหัส
ศุกร์ เฮ้ยไม่ใช่พุธพุธพุธ
พุธที่ครับที่จะไม่โชคงวดนี้มันบ่ครับ
เออวันพุธ ครับที่ เป็นหยังคือบ่ว่าวันเสาร์ทั้งทั้ง คนเกิดวันเสาร์เนี่ยแทนที่แทนที่สิได้รับเงินรับทองเลขเรื่องวันนี่แต่ว่า มันบ่มีแนวมันบ่มีในในใบอะนะ
ครับผม
บ่มีในใบที่ว่า ดูดวง
ครับ
อันนั้นเขียนถือบ่ถือบ่โมโหได้เบิ่งแล้วเด้อนะ
ย้ำบอกว่า
เขียนคร่าวๆให้เบิ่งซื่อ
วันจันทร์น่ะ
ครับ
อย่างน้อยก็แสนคืน
โอ้ดีใจแถบานี้วันจันทร์อย่างน้อยแสนขึ้น
วันเสาร์เป็นจั่งใดของพ่อ
อ๋อพ่อเราวันเสาร์วันนี้บ่ทันมาบ่ดวงคือจังไดก่อ
วันวันเสาร์เนี่ยมัน มันบ่มีในใบบ่เห็น
อ๋อบ่มีในใบตีพอดี
เอออ่านไปบ่พอ
ครับ
ตามหลักตำตำรากันเลขว่าวันใดมันมันมันสิบอกเด้
ครับผม
แต่ว่านี่บ่เห็นวันเสาร์แม่เลขว่าวันเสาร์
ครับ
สมควรคนวันเสาร์สิ สิถือเลขนะแต่มันบ่มีบ่มี บ่มีอยู่ในใบ
ครับผม
อืม
เอา บานี้ก็ชัดเจนแนวทางตัวเลขแล้วครับเดี๋ยวจังไหนก็สิรบกวนคุณพ่อซ้ำนี่แหละครับบานี้
ครับครับเป็นหยังก็จังค่อยโทรมาเด้อมือเลขออกอ่ะ
ครับผม ครับผมขอบคุณคุณพ่อหลายๆครับผม